เพื่อนนี่ดวินจะมาดูแท็กเตอร์ลงนะครับ
นี่ครับ ดูนี่
ใช่ยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละดูนะ
ไหนล่ะ
ใช่นี่มา ดูนะครับนี่เดี๋ยวแท็กเตอร์จะลงนะครับดวินมาดูแท็กเตอร์นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย
ดู คอยเขาลงโคนด้วยได้ไหมครับ
ใช่นี่เดี๋ยวเขาลงเดินนี่ไปครับ ไปดูนะครับ
ดูเดี๋ยวเราขอดูหน่อยได้เปล่า
ได้
เพราะไปตรงนี้ไม่ได้หรอกมันจะติด
ใช่เดี๋ยวเขาลงตรงนี้ ถอยมาถอยมาถอยมามาตรงนี้
ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วดูนะเอาละครับ
รถนะครับ
เดี๋ยวหน้ามันจะยกนี่เห็นไหม นิดนึงล้อมันจะขยับเห็นปะ เห็นไหมเขาจะค่อยๆลงนะครับ เพื่อน ใช่นั่นไงนั่นไงเห็นปะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกระดกนะครับเพื่อนๆ
ยังไงมันกระโดดมันกระโดด
เสียวเสียว ใช่เสียวเสียว โหเขาเซียนมากเลยนะครับ
พ่อเวลาเวลารถคันใหญ่อะถ้าถ้ามันยกขึ้นนู่นนะเกิดอุบัติเหตุได้นะ
เขา ฮะ นู่นไงนู่นไงเฮ้ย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 
ใช่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่เอาแล้วครับ ยังเซียนยังเซียน เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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 กระดกกระดกกระดก เอาแล้วครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหโว้
เราดูเขาลง้กัน
โว ได้ มา
พ่อถ้ามายกถึงนู่นน่ะ
มาดวินหน่อยมา ถอยมาถอยมา